สร้างอนาคตกับโรงเรียน สร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ สร้างความเป็นสากลสู่ชุมชน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยา โรงเรียนตามแนววิถีพุทธะและปัญญาอีสาน ในรูปแบบการศึกษาแบบ On Hand
Hello everyone, welcome to English is Fun with Teacher Nim. Today we're gonna learn about some of vocabulary about my pets. My pets นั่นเองนะคะ วันนี้teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะคำว่า my my คำนี้นะคะจะแปลว่าของเราเองนะคะ ส่วน pet pet แปลว่าสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ ถ้าเติม s ตัวนี้แปลว่ามีหลายตัวนะคะ เด็กๆต้องจำไว้ให้ดีนะ ไปลุยกันที่คำแรกเลยนะคะคำแรก dog dog สุนัข Wow, it's so cute. Cat cat แมว Next, bird bird นก Wow, hamster hamster หนูแฮมสเตอร์ Rabbit rabbit กระต่าย And fish fish ปลา เดี๋ยว teacher จะพาเด็กๆไปสร้างประโยคคำถาม แล้วก็ประโยคคำตอบกันนะคะเดี๋ยว teacher มีคำถามให้เขาถามว่า What animal do you like? What animal do you like? เขาถามว่าเด็กๆชอบสัตว์อะไรนะคะ เด็กๆชอบสัตว์ชนิดไหน ถ้าเด็กๆชอบสุนัขนะคะ ให้เด็กๆตอบไปว่า I like dog. I like dog.
Teacher ขาหนูชอบน้องแมวอะค่ะ หนูเลี้ยงน้องแมวที่บ้านไว้เยอะเลยนะคะ ถ้าเด็กๆชอบน้องแมวให้เด็กๆตอบคำไปว่า I like cat. I like cat. Teacher ครับ ผมไม่ได้ชอบทั้งแมว ผมไม่ได้ชอบทั้งสุนัขเลย แต่ว่าที่บ้านผมเลี้ยงนกด้วย ผมจะตอบยังไงดีครับ ถ้าเด็กๆชอบนกนะคะ ให้เด็กๆตอบไปว่า I like bird. I like bird. ไปเลยนะคะเป็นหนูนะคะ ใครที่ชื่นชอบหนูแฮมสเตอร์นะคะ ให้เด็กๆตอบไปว่า I like hamster. I like hamster นั่นเองนะคะแต่ถ้าใครที่ชอบ rabbit rabbit ใครที่ชอบกระต่ายนะคะ ให้เด็กๆตอบไปว่า I like rabbit. I like rabbit. และสุดท้ายนะคะ ถ้าเด็กๆชื่นชอบน้องปลานะคะ ใครที่ชอบเลี้ยงปลานะคะ ให้เด็กๆตอบไปว่า I like fish. I like fish. เดี๋ยวเราไปดูไปทดสอบกันสิคะว่าความสามารถของสัตว์เลี้ยงเหล่านี้น่ะเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ The dog can อะไรคะ The dog dog แปลว่าสุนัขนะคะ เราเน้นไปที่ตัวสุนัขนั่นเองนะคะ can คำนี้นะคะจะแปลว่าสามารถความสามารถนั่นเองนะคะ The dog สุนัขสามารถทำอะไรได้คะ ระหว่าง dig และ fly dig แปลว่าขุด fly แปลว่าบิน ดังนั้น the dog can dig นั่นเองนะคะ ไปที่คำต่อไปเลย Wow, so cute. The cat with their ice cream. แมวนะคะ น้องแมวกับไอศครีมของเขานะคะ ไปที่น้องแมวกันนะคะ The cat can นะ can แปลว่าสามารถ คำแรก swim swim ว่ายน้ำ กับ climb climb ปีน ระหว่างว่ายน้ำกับปีน น้องแมวสามารถ Climb นั่นเองนะคะ น้องแมวสามารถปีนได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆเคยเห็นแมวว่ายน้ำไหมคะ ตอนนี้นะคะ teacher ไม่รู้ว่าแมวสามารถว่ายน้ำได้ไหม แต่ teacher สามารถรู้ได้แค่ว่าแมวบางชนิดเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกกับน้ำเลยนะคะไปที่คำศัพท์ต่อไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ The bird can, of course you know it แน่นอนเลยค่ะว่าเด็กๆต้องรู้แน่นอนนะคะ The bird can sing. Sing นะคะนกร้องเพลงได้ไหมคะ หรือว่า The bird can fly. The bird can fly ใช่ไหมนกนะคะสามารถบินได้นั่นเองนะคะ Next, hamster. Hamster. Hamster can run or fly. Run or fly. Run ที่แปลว่าวิ่ง Fly ที่แปลว่าบิน The hamster can run นั่นเองนะคะ ไปที่คำต่อไปเลยนะคะ Next, the rabbit. The rabbit can jump or dance. Jump or dance. Of course, the rabbit can jump นะคะ Jump ที่แปลว่ากระโดด dance ที่แปลว่าเต้นนั่นเองนะคะ น้องกระต่ายของเรานะคะ สามารถกระโดดได้นั่นเองนะคะ ไปที่คำต่อไปเลย และคำสุดท้ายนะคะ The fish can jump or swim. The fish can jump or swim. น้องปลาของเราสามารถกระโดดหรือว่ายน้ำได้ค่ะเด็กๆ น้องปลาของเรานะคะ แน่นอนว่าต้องว่ายน้ำ swim นั่นเองนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ขอลาไปก่อน It's time to say goodbye.